สบายดีจ้าพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อจ้า มื้อนี้เฮามาเลาะตลาดพี่น้องกับแม่น้อย
หน่อไม้มีแต่ใหม่ๆเนาะ
มาซื้อหน่อไม้ ว่าเฮาว่าสิพากันไปหา เฮ็ดหยังนะ
ต้นเห็ดปวกตาบเนาะอันนี้เนาะ เท่าไรนี่ฮะ
ป้านี่เด้อจะหน่อยเฮามาเอาเด้อไปอาบน้ำ
ว่าสิพากันไปหาแต่มัน
แม่นเลย
อันน้องพรเพิ่นลงไปว่าน้องพร ไปหานะมันบ่มีแล้วเพราะว่าฝนบ่ตกพี่น้อง
เฮ็ดได้ไหม
ตลาดก็คน
เงิน
บ่หลายเลยพี่น้องซื้อเครื่องอันแกงไปเฮ็ดเด้อพี่น้อง
ไปยืนไกลๆดีกว่า พันหนึ่งพันหนึ่ง
ใส่แมสเรียบร้อยมีแต่คนใส่แมสเด้อพี่น้องย้านโควิด ปลาแดกเจ้าประจำเลยพี่น้องปลาแดกแกง
ซื้อปลาแดกแกงพวกพี่น้อง ได้อันนี้ได้พี่น้องหน่อไม้เครื่องแกงพี่น้องเราไปหาเองค่ะ เราคงหาวานนี่เพราะเราว่ามันบ่มีเนาะน้องนัทเนาะ
แม่น คนก็เริ่มยุบแล้วพี่น้อง
ซื้อหน่อไม้มาแกง
บอกบ่แม่ สี่อันห้าสองอันสามผักบัว สองมัดสามสี่มัดห้า
ซื้อขนมไปกินป่ะแม่เออ ขนมนี่
ขายอะไร3 อัน 10อันหาบ่เนี่ย เอามันนั่นคือขาย3 อัน 10 พัน
นี่เอาขนมนี่แซ่บ ใส่หยัง
อันนั้น3 อัน 12บ่ได้บ่
ขนมนี่แล้วก็ขนมนี่แม่ คือเอาสีดอกอัญชันบ่ คือบ่สีเขียวแม่น้อย
เอาอันชัดเอา เอาบ่วุ่น
แล้วแต่น้องพรน้องทองไงเนาะ ไป
บ่นั่นน่ะมันบ่พอ
ในตลาดก็คน
มี8,000 กีบ
ยุบเลยเด้อพี่น้อง
มีอยู่12,000นะ เอาบ่ ทอน40มันจะง่ายเนาะ อยากพี่น้องไอ้ซื้ออัน เพื่อให้น้อง
น้องพรน้องทอง
ทองพร้อม
คือช้างซอยเฮา
เอาซื้อขิง
ขิงหานขาประจำ
ได้ไหมน้อย
โลเท่าใดนั่นแม่
ตามเลยค่ะ
กินโล 25
เหลือ25,000แล้วพี่น้อง25ก็เท่าใดแม่
25กับ80 บาทเนาะ
25,000กะ40นี่แหละ45 บาทนะ ถึง20,000ดิ
เล่นเฮาเหลืออยู่บนนั้น
บ่ได้
เล่นเลยค่ะ
เล่นโล12ไปได้นี่ไป15,000เลย 6 กรัม
แพงเล่นนะบ่ น้อยกระดอกกระดอเห็นว่าจ้า
ได้น้อยเดียวดีดอก เครื่องแพงมัน
อ่ะฮะ เอามาแกนะ ครึ่งโลเลย
ซื้ออันนี้พี่น้อง
ไอ้ครึ่งโล
15เป็น21,000
แต่ครบแล้ว
ต้องทันไปเลยว่า
ให้เอื้อยเนาะ
<laughs>
ใจเด้อ
ไปมานี่
แตงไทยได้แต่มาแตง
แตงโล5,000
มะเขือแดงยังเหลืออยู่เลยแม่ในเฮือน
เออตัวไหนเขาแล้ว
ยังงามมาเด้อฮะ
ของเขาเนี่ย เขาหยกโคงเลยยัง
เอาไว้เมื่อ
กินหมักแตงความนางทองหมักแตงพี่น้อง
ตำ ไว้เมื่อตำหมักแตงเขาต้องซื้อของ
พูดไป
ที่ว่างบประมาณหน่อยๆเด้อนี่เด้อ แตงมาก่อนอ่ะได้แต่บ่5,000นั่นล่ะ
ติดเลยจ้าโล2 กรัม ขาประจำ
ขาประจำ
เพราะว่าสิลงไปหาหน่อไม้แต่ว่า เพราะว่าหน้าหาเนี่ยมันบ่มีพี่น้อง
ซื้อหน่อไม้ซื้อหมักแตงซื้อขนมหวานนะพี่น้องพ่ออะไรบัดนี้ปะหาเงินทอนแล้วก็
ไปเมื่อบัดนี้เรา
กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ซื้อหลายซื้อเอาเลย
เต็มกระตาเลยพี่น้อง
ออกเมื่อเรียนยังรีวิวให้เบิ่งเนาะว่าซื้อหยังแหน่อะไรหยังแหน่เนาะ
ออกเมื่อเรียบร้อยบัดนี้ แม่น
สบายดีพี่น้องมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเด้อ ไปเลาะ ตลาด
สบายดีพี่น้องเขาวันน่ะ
อยากกินแกงหน่อไม้ครั้งแรกว่าสิไปหาเองพี่น้องเอ้ยแล้วพอวันว่าอ่านหนังวานนี่เนี่ยพอวันเราลงไปหับพรนี่เลย พญาพง ไปหากันดังหยังได้สองสามหน่อฝนมันบ่ ตกพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตก เลยบ่มีหน่อไม้มันบ่เกิด
สบายดีพี่น้องของท้อง
นี่ซื้อขนมหวาน มาสู่ หาได้เพียงแน่อะ
สบายดีจ้ะป้าลุง
พี่ว่านั่งพี่ทองนั่งใกล้
เฮาได้หมักเพชรแห้งพี่น้อง แล้วก็ ได้ขนมหวานได้นี้
อาวุ้นได้ทอง ได้วุ้นขนมหวานแล้วกัน
ปลาทูพี่น้องซื้อปลาทูมาเป็นเพราะว่ามันถือ
อันนี้ใบจะกินตัวนี้
มาแล้วมันได้หลายก็เลย
15,000หมักอื้อผักเครื่องแกงตัวนี้
อันนั้นซื้อมาหมักอื้อผักเครื่องแกงเฮานี่แหละ
หมักแตง ซื้อมาไว้ตำเด้อทองเด้อนี่เด้อ แล้วก็หน่อไม้ แกงกินวุ้น
ซื้อมาอีกแล้ว
แล้วก็มีขิงกับหยังนั่นอันนี้ฮะ หมักเล่นเด้อพี่น้องเด้อ ขิงกับแพงแพงหยังกับแพงแพงขนาดเลยมีแต่อันแพง คนในตลาดกับหอมบัวนี่ เห็ดขาวพี่น้องมาแกงใส่อัน ตาย
เนี่ย
เห็ดขาวแกงใส่เนาะ แค่บอกเอาบ่วงมันนี่ ตั้งกิน
บอกว่าเมียเรียกว่าแม่
เฮ้บ่วงแก้วเฮาเด้ กินนี่ก็ได้ครับ อุ่นท้องก่อนพี่น้อง ยังไม่ได้กินข้าวเช้าดอก เผ็ดแห้ง หมดสำนี่แหละ ซื้อสบู่อีกแน่
อะไรกับปลาร้า
ซื้อสบู่แผบเพิบซักขอกซักเครื่อง เยี่ยมกันบัดนะ
โอ้
โอ้โอ้เอา
อ้าวทำไม
หยิบอันไหน
นี่เราพี่น้อง อยากใส่อันนี้ตัวเอง ที่รอทำกัน
แจ้งทำไปกี่หลอดเนาะ บอกน้ำมันกันเริ่มไปเลยเนาะ เอาชามมาไปทองไปกับกระมีดเด้อ เดี๋ยวจะกินเด็กขนมให้ เอาชามมากระมีดก่อนไป เอาเด็ดดีเด้อขอสิแกะเนี่ย
โดย
มัน
อันนี้ไม่ได้
เดี๋ยวขอพามาเอง
มีดลูกมีด
ใส่ได้ดี
เออเอามีดมาปาดแล้วชามมาใส่ฮะ แกนี่เฮ็ดซอยกันพี่น้อง
แป๊บหนึ่งเลยพี่น้องน้องนัทขอกินคำก่อน
หน่อไม้พี่น้องเอ้ยปอกหน่อไม้อยากกินเอาถ่านไทยเด้อนั่งนัดเด้อลูกเด้อ เอาถ่านไทยเอาถ่านไทยลูกแกงแซ่บเอาตัวรส
แกงอยู่นี่บ่ไม่ได้
เดี๋ยวนี้เลยลูกแหละอะไรข้าวเช้า
อยู่นี่เลยบะ
ฮะ
แกงอยู่นี่บะ
เออแกงอยู่นี่แหละ
เย้
มันฮ้อน เดี๋ยวลงไปหลุมเด้อพี่น้องเอ้ยไปลงหลุมเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิลงไปหาแล้ว แล้วพอวันโอ้ยเจ้าบ่ไปคนเมื่อยก็ได้ฝนบ่ ตกพ่อใหญ่พงหาวันหนึ่งก็ได้สองหน่อสามหน่อหนึ่ง
นี่แต่วันเกิดก่อนเนาะ
คนมันบ่มามันแห้งแล้งอีกแล้วเนี่ย
ดีงานขอดูเย็นนะมันอ่ะ
เอาเคียงได้มามันจะง่ายซอยตึกซอยตึกแก่หดปี้ออกอีก
เคียงค่ะ
นี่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 จับนี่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 เอาก็ได้นี่
เจ๊จ่ายขอตู้เย็นก่อนนะ
ง่ายๆนี่นี่เด่นนี่ เออจับพับดอกมันเข่าเออคอยได้มีดแทงตาใช่
เอาเขียงเอา
<laughs> เอาเคียงกเอาเอารถไป
ขอตู้เย็นก่อนนะ
เคียงไปใส่เบ็ดไม่น้อย
ปลาทูเอาออก
ไม่น้อย
มาเอาปลาแดกมาหน่อยเลย
ไม่น้อยเคียงไปใส่เบ็ดเลยไปซอย
เคียงมันหักหมดเลย ปลาทูแน่นี่ ซื้อ50 บาทพี่น้องเอ้ยปลาทูกัน ประหยัดรายจ่ายได้เดี๋ยวนี้เลยพี่น้องเอ้ย ประหยัดเอา หั่นเฮ็ด มันแก่แห้งกระถิ่นเด้อ มันแก่แห้งแล้วกระถิ่นโลดบ่ต้องเอา เฮ็ดขาว 5,000 กีบ 10 ปลายบาทคันของ
มีดเท่า
ป่าของมันยังหาถืออยู่ของป่าพี่น้อง
มีดเบิดเดี๋ยวพี่น้อง
ใส่ได้ทานนะลูก
มันเหลือแต่มีดกับขาวน้องนัทจะน้องนัทคือเห็ด ผักอื้อ
น้องนัดเฮ็ดมักอื้อเด้อลูก
เด้ไม่มีดมันยังมันมีมีดขาว
มีดใหญ่เด้อเคียงแต่น้ำหนอลงเนาะ
ให้น้องท้องเห็นแล้วก่อน
แล้วก็หิวข้าวนะ
กระดูกมี
ให้ท้องในอันหนึ่งนะ
กินบ่น้องทอง
กินนั่นแหละ
มากิน
บ่กินบ่เอา บ่มักบ่ขนมเนี่ย เด้วุ่นนั่น
ผัดไม่ชอบนะพี่น้อง
ก็จะกิน เบิ่งหับซิมเด้อ เอามาเผ็ดให้แม่นะก็พักแม่เด้อ
เดี๋ยวห่อให้มันเป็นอันหาพันกิพี่น้องมันมีพันเฮียแหน่จริงๆนะ
เอาใส่ผักขนาดละลายเนี่ย แกะหน่อไม้แล้วก็สิ พากันแกงเนาะทองเนาะ
โดย
เผ็ดเผ็ดเผ็ดแซ่บๆเนาะ บ่เผ็ดแห้ง
เห็ดพอดีกิน
<laughs> พอดีกินเนาะ
คือหน่อยแกงมันน่ะ
หืม ไปปวดจับ เลาะก็กินออก แต่คลิปรถอะไร
พี่ตาปลูกกันเนี่ย
เลื่อนนะ
ผักเลยมาตา
เห็นละ
เลี่ยนหวานพอดี
พี่ตา
เลี่ยนนะ
ธรรมดาค่ะแค่
ล้างเอายามา
มันละว่าเลี่ยนพี่น้อง มันคือดินเขานะ
นอไล่เด้อพี่น้องเด้อนะ มันไม่ไล่ แกงแซ่บๆมันนี่ มาทองเนาะ
โดย
คืดอยากไว้พี่น้องเลย สามมื้อก็คืดอยากอยู่ได้คนลาวเนี่ย มักแท้ๆกับแกง
น้อยเอาก็กินหน่อยนี่ค่ะ
ทำมันอ่อนก็นั่นแหละ อาบน้ำก็ทอง เต้างามเลยเบิ่งให้ ลุงป้าเขาเบิ่งด้วยนะคน <laughs> อาบน้ำทาสติ๊กได้พี่น้อง
มาตติกอีกได้พี่น้องเอ้ย มาให้ว่าได้ค่ะ
<laughs>
ยังไงยังทานทาครับ
แกแล้วเขาก็สิแกงพี่น้องเลยรอตลาดมา ลาทีละน้องฉันนะ น้องนัดลูก ลาพี่น้องครับเดี๋ยวคลิป
ลาไปก่อนจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องแม่น้อยแฟมิลี่ด้วยจ้า
แกงกับคลิปไม่น้อยกับคลิปกิน น้องทอง ลาไปก่อนนะจ้า ไปเบิ่งอันหยังคลิปแกงแล้วก็คลิปกินที่คลิปช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อพี่น้องเด้อ
นัท TKS ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย